วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง การปฏิบัติฝึกฝนจิต การปฏิบัติเนี่ย มันไม่ได้มีในแค่ใน ฝ่ายของ เถรวาทของเราของพระพุทธศาสนา อาจจะมีศาสนาอื่น พราหมณ์ฮินดูอะไรเงี้ยหรือฤาษีอะไรเงี้ยเขาก็มีการปฏิบัติฝึกฝนจิต แต่พวกพราหมณ์ฮินดู พวกฤาษีอะไรพวกเนี้ย เขาจะฝึกฝนจิตเขาจะไปหยุดอยู่ตรง ฌานตรงญาณ ครับแต่ศาสนาพุทธเราต้องเอาเหนือกว่านั้นนะมาเล่าให้ฟัง การปฏิบัติของทางฝ่ายพระพุทธศาสนาเราเนี่ย จุดมุ่งหมายคือความว่างเปล่า คือการดับสูญ นั่นคือพระนิพพาน นะเพราะนั้นพวกญาณ ต่างๆทิพยจักขุญาณเจโตปริยญาณ อะไร ปุพเพนิวาสานุสติญาณอะไรแบบนี้ หูทิพตาทิพย์ อ่านจิตใจคนออกมา ระลึกชาติได้ หรือ เหาะเหินเดินอากาศ ถอดจิตไปโน่นนี่นั่นได้ย่อแผ่นดงแผ่นดินไปหายตัวอะไรเงี้ย เนี่ยเรียกญาณต่างๆนะ ถ้าปฏิบัติ ถึง มันก็จะได้ พวก อิทธิปาฏิหาริย์เหล่านั้น ในศาสนาพุทธก็ บอกงี้แต่พระพุทธเจ้าไม่ให้อยู่ตรงนั้นไม่ให้ไปหลงในตรงนั้น มันคือ เขาเรียกว่ายังไงอะดอกไม้ข้างทางของข้างทางอะ ของข้างทางที่เราจะไปถึง จุดหมายถึงชัยชนะชัยชนะคือความว่างเปล่าความดับสูญคือนิพพานใช่ไหมไอ้พวกญาณต่างๆเนี่ยมันเป็นของแค่ เหมือนเราเป็นนักวิ่ง เราไป เหมือนน้ำเปล่าที่เข้ามาตั้งให้ข้างทางอ่ะเหมือนเราวิ่งจ็อกกิ้งวิ่งระยะไกลๆอะไรเงี้ยเราไม่ไปหยุดตรงแก้วน้ำนั้นที่น้ำเปล่าที่เขาให้กินข้างทางมีอะไรอ่ะ พวกน้ำเกลือแร่พวกอะไรที่ว่าเขาให้ไม่ให้นักกีฬาวิ่งนะข้างทางอ่ะ นักกีฬาก็ไม่ได้ไปหยุดตรงนั้นแต่ต้องไปหยุดตรงถึงเส้นชัยก่อน นะ เพราะฉะนั้นพวกยานพวกอะไรมันก็เหมือนพวกแก้วน้ำพวกข้างทางของข้างทางอ่ะของเล่น บางท่านครูบาอาจารย์บางท่านก็บอกของเล่นพระอรหันต์ มันเป็นแค่ของเล่นของแค่มาหลอกตาหลอกเล่นไปอย่างนั้นแหละ อย่าไปหลงตรงนั้นอย่าไปติดตรงนั้นนะ เพราะฉะนั้น คนเรา มันจะมีพวกที่คิดอย่างนี้ ก็เหมือนกับไอ้ลัทธิที่กำลังดังๆเนี่ยที่เขาเรียกว่าลัทธิเชื่อมจิตเชื่อมจิตอะไรกันนั่นนะ มันจะมี มันจะมี เคยมีอะไร FC ของเขาไม่อยากไปเรียกว่าสาวกสาหาเลยพวก FC พวกบัวใต้ตมต่างๆที่มันเคยเป็นบัวใต้ตมนะ แต่ตอนนี้มันก็คงยังไม่เป็นบัวผุดหรอกมันยังไม่ถึงแสงหรอกอาจจะรอดพ้นจากเต่าและปลากินขึ้นมาหน่อยนึง คือฉลาดขึ้นมานิดนึงแล้วก็ออกมาแฉเขาอันนี้ อาตมาก็เข้าไปดูนะเขาก็ ในจิตในใจเขาก็ไม่ได้ว่าเขาจะมุ่งศึกษาทางพระพุทธศาสนาเขาบอกเขาเป็นแค่นักปฏิบัติต้องแยกแยะนะไอ้นักปฏิบัติกับศึกษาพระพุทธศาสนาไม่เหมือนกันนักปฏิบัติคือปฏิบัติจิตนั่งสมาธิฝึกจงกรมฝึก ฌานฝึกญาณต่างๆศาสนาอื่นเขาก็มีนะเพราะฉะนั้นเขาไม่ได้มามุ่งศึกษาในพระพุทธศาสนา เขาศึกษาแต่การปฏิบัติ ว่าการปฏิบัติเนี่ยมันจะเห็นผลยังไง เขายังงงเขายังไปหลงอยู่ในการปฏิบัติว่ามันจะได้หูทิพตาทิพได้เห็นนั่นเห็นผีเห็นสางเห็นเทวดาเห็นห่าเห็นเหี่ยวอะไรเงี้ยนะไม่รู้ปู่จุดมุ่งหมายเขาคืออะไรไม่รู้นะ อาจจะอยากจะเห็นอิทธิปาฏิหาริย์อยากจะเห็นเรื่องราวเรื่องของความวิเศษวิโสของจิตอะไรเงี้ย นะครับ เขาคิดแค่นั้น นะเพราะนั้นก็เลยมีการถกเถียงกันอยู่ในทุกวันเนี้ย มันก็เลยทำให้รู้ว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้อยากจะศึกษาหรอกพระพุทธศาสนาเรา อยากจะรู้ว่าการปฏิบัติ มันจะวิเศษจริงไหมมันจะอะไรจริงไหม แค่นั้นเอง นะ ยังเขลาอยู่ยังเป็นบัวที่ ถ้า ยังไง อยากจะปฏิบัติดูก็ยังเขายังมีความ <coughs> เกิดความลังเลสงสัยยังไม่รู้จะไปทางไหนอะไรดีอะไรเงี้ย เห็นว่าอะไรมันนี่ก็อยากจะลองดูอยากอะไรพอ ไปลองดูแล้วการปฏิบัติจิตให้ไปนั่งสมาธิไปนั่งอะไรพอนิมิตมันเกิด พอนิมิตมันเกิดก็หลงในนิมิต หลงในนิมิตไปเห็นนั่นเห็นนี่ มันเห็นนะมันเห็นจริงถ้ามันเข้าถึงอ่ะ พอมันเห็นจริง แต่มันก็เป็นแค่นิมิตเข้าใจไหม พอมันเห็นจริง ก็ไปนึกว่าไอ้ไนท์นะก็บอกไอ้ไนท์แล้วก็ชื่อมันชื่อไอ้ไนท์ก็ไม่รู้ไอ้ไนท์มันชื่อไอ้ไนท์ ก็ไปว่าไอ้ไนท์มันเป็นอาจารย์ ไอ้ไนท์มันสอนดีสอนตรงเพราะเขายังไม่เคยฟังคำสอนของพระพุทธศาสนา แต่ไอ้ไนท์มันสอนแล้วมันถูกใจถูกจริต แล้วก็ฝึกไปได้นั่งสมาธิแล้วมันก็ไปเห็นอะไรต่างๆก็เลยคิดว่าไอ้ไนท์มันสอนถูกสอนตรง นะ เขายังไม่เข้าใจเขายังไม่เข้าใจใช่ยังไม่เข้าใจเลยว่าศาสนาเป็นยังไงอะไรยังไง เหมือนไปหลง เหมือนนักกีฬาวิ่งที่พูดมานั่นแหละวิ่งแล้วไป มึงยังไปยืนกินแก้วน้ำอยู่ข้างทางกินสปอนเซอร์เกลือแร่อะไรอยู่ข้างทางเอาตำบักหุ่งมาจกจกหน่อยนี้โดยเส้นชัยก็รออยู่นะยังไม่ไปถึงเส้นชัยยังไปหลงอยู่พระหลายรูปก็เป็นอย่างนี้ ไปหลงในฤทธิ์หลงในหูทิพย์ตาทิพย์หลงในสิ่งสมมุติหลงในนิมิตอย่างนั้นแหละมันก็เป็นอย่างนั้นพระหลายรูปเรานี่ก็เป็น นะไปหลงในความวิเศษวิโส นะ แล้วก็มาพูดถึงการปฏิบัติของ ฝ่ายพราหมณ์ฮินดู ในพุทธฝ่ายมหายานก็มี ก็จะ เขาจะไปหยุดอยู่ตรงนั่นแหละ อยู่ตรงเขาอยากได้แค่ ญาณแค่ฌานญาณ เขาอยากได้แต่ของวิเศษเหล่านั้นฤาษีตาพวกฤาษีหรืออะไรเงี้ย เขาไปสิ้นสุดตรง มีฤทธิ์ เข้าใจไหม กูได้ฤทธิ์แล้วกูนิมิตแล้วกูหูทิพตาทิพแล้วกูนี่แล้วกูหยุดตรงนั้นเพราะนั้นเขาจะอยู่ตรงถ้าว่าเขาตายไปเขาก็จะไป อยู่แค่ชั้นพรหมได้แค่ชั้นพรหม แต่พระพุทธเจ้าท่านตอนที่ท่านอันนี้ท่านปฏิบัติมาหมดแล้วนะท่านเลยรู้ ไม่สิพระพุทธเจ้าท่านก็เลยไม่ เปิดลองไปศึกษาพุทธประวัตินะ มันต้องไปได้กว่านี้มันจะหยุดแค่นี้ไม่ได้สิไม่ได้ถ้าเราหยุดตรงนี้มันก็เท่าว่าหลงเราหลงอยู่ ในของเหล่านี้ท่านก็นี่คือคำสอนพระพุทธเจ้านะ มันต้องไปได้กว่านี้คือเราต้องดับศูนย์สิถ้าเราไปหลงอยู่ตรงนี้มันก็ต้องยึดติดอยู่แค่ตรงนี้ นะพระพุทธองค์เลยว่า เลยศึกษาต่อหรือศึกษาด้วยตนเอง ศึกษาด้วยตนเองแล้วก็ได้ตรัสรู้ไงเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือรู้แล้วว่าหนทางสู่พระนิพพานคือการดับศูนย์คือ ความว่างเปล่ามันคืออะไร นี่ นี่คือการปฏิบัติของ ในศาสนาพุทธจริงๆก็คือการดับศูนย์การว่างเปล่าการ ปรินิพพานนะไอ้สิ่งได้ฤทธิ์ได้เลิศได้อะไรนั้นมันได้อยู่แล้วแหละถ้าว่าจะปฏิบัติจริงๆเนี่ย มันได้แต่มันก็เป็นแค่ทางผ่านใช่ไหมผ่านเข้ามาให้เล่นผ่านเข้ามาทดสอบจิตทดสอบใจเรา ให้เราว่าเราจะหลงมันไหมถ้าเราหลงก็หยุดอยู่แค่นั้นก็ได้แค่ชั้นพรหม ก็ไม่นิพพานนะ ก็เป็นหลายๆคนหลายๆรูปพระหลายๆท่านก็เป็น ก็ไปหลงกันอยู่นั่นแหละ แล้วหลงแล้วก็มาบอกหวยบอกเลขญาติโยมกันนี่ <laughs> ก็ได้ลาภสักการะได้เงินได้ทอง ก็ไปยึดติดยึดมั่นอยู่ตรงนั้น ทักทายตรงนี้ทักคนนั้นถูกคนนี้ถูกนะคนนี้ไปทำอะไรมาไปนี้ไปทำอะไรมาเดี๋ยววันข้างหน้าจะเป็นนั่นเป็นนี่ ทำได้อันนี้ ศาสนาพุทธเราก็บอกว่ามันก็ได้มันเป็นเจโตปริยะมันเป็นญาณ มันเป็นญาณมันได้ญาณมันเห็นอย่างนั้น มันอะไรอย่างนั้นจริงๆมันก็เรียกว่าอิทธิปาฏิหาริย์น่ะ มันมีแต่พระพุทธเจ้าอย่าให้ไปหยุดตรงนั้นอย่าไปหยุดที่ตรงนั้นอย่าไปหลงที่ตรงนั้น มันผ่านเข้ามาแค่ เข้ามาเป็นให้เราเล่นแค่นั้น ให้เราแวะดื่มน้ำ เหมือนนักวิ่งนั่นแหละที่อาตมาอุปมาอุปไมยให้ฟัง ก็เลยอยากจะบอกว่าการปฏิบัติมันไม่ได้มีในแค่ในพระพุทธศาสนาเราศาสนาอื่นศาสนาต่างๆศาสนาเชนศาสนาอะไรที่ เขาปฏิบัติมาฟังฝ่ายฤาษีชีไพรทางโยคีทางอะไรเขาก็ปฏิบัติ เขาก็ปฏิบัติแต่มันไม่ใช่ปฏิบัติเพื่อนิพพานแต่เขาปฏิบัติแค่อยากมีฤทธิ์ ปฏิบัติเพื่อฤทธิ์เพื่ออิทธิปฏิหาริย์แค่นั้นแหละ แล้วก็ไปหลงกันอยู่แค่ตรงนั้นนะ เพราะนั้นศาสนาพุทธเราไม่ได้หยุดตรงแค่นั้นศาสนาพุทธเราเหนือกว่านี้เยอะเหนือกว่านี้คือพระนิพพานคือการดับคือการสบายอ่ะอันดับศูนย์คือไม่มีหาเหวอะไรแล้ว <laughs> ประมาณนั้น นะนี่คือการปฏิบัติ ก็เลยมาเล่ารวมๆให้ฟังว่า บางคนมันมุ่งศึกษามันมุ่งศึกษาแต่การปฏิบัติ กูอยากปฏิบัติเพื่อ จะได้รู้ว่าปฏิบัติไปเพื่ออะไร มันจะได้สิ่งนั้นไหม พอนั่งแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นไหมพอทำสมาธิแล้วมันจะมีนิมิตอะไรอย่างเงี้ยอย่างงี้ไหมไปหลงอยู่ในของ ในเรื่องราวของสิ่งวิเศษความอะไรนะความวิเศษวิโสอะไรแล้วนะ สิ่งมหัศจรรย์ของจิตเนี่ย มันก็จะมันอยากรู้แค่นั้นมันไม่อยากรู้หรอกคำสอนของพระพุทธเจ้าคำสอนของศาสนาพุทธผมไม่ได้สนใจเรื่องนั้นกูสนใจแต่ปฏิบัติแล้วมันจะได้อะไร นะเนี่ย นี่คืออาตมามา กลั่นกรองวิเคราะห์นะไอ้คนที่ไป ศึกษาอันนี้เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติ ไม่ใช่ว่าจะรู้พระไตรปิฎก เสมอไป นักปฏิบัติ ไม่ได้จะรู้คำสอนของพระพุทธเจ้ากันหมดทุกคนและก็ไม่ได้ว่าจะสนใจในคำสอนกันหมดทุกคนมันสนใจแต่เรื่องที่จะไปปฏิบัติของมันนั่นแหละนะ และปฏิบัติไปปฏิบัติมาก็มาโจมตีทางปริยัติทีเนี้ย ปฏิบัติโอ้ยไปอะไรตำรับตำราไปดูนี่ดูตำรับตำราตำนั่นตำนี่ <coughs> นี่พูดมาจากตำรานี่อันนี้อ่านมาจากตำราทั้งนั้นอันนี้มันต้องปฏิบัติเองปฏิบัติแล้วไม่ต้อง ศึกษาตามตำราหรอกไอ้ห่า <laughs> กูอยากขำ มึงเกิดมามึงอ่านหนังสือออก มึงเกิดมามึงอ่านออกเลยหนังสือ มันต้องมีครูมาสอนต้องเปิดหนังสือต้องมาอ่านกอไก่ขอไข่ขอขวดก่อนไม่ใช่เหรอ สระอิสระแอสระอือสระอือไม่ใช่เหรอ บวกเลขอัน1บวก1เป็น2 2บวก1เป็น3อะไรเงี้ย2บวก2เป็น4ก็ว่าไป หรือมึงเกิดมา มึงบวกเลขเป็นเลย มึงไม่ได้เปิดศึกษาไม่ได้อ่านไม่ได้ถูกครูสอนป.1 ป.2 อนุบาล1จนเรียนจบจนอ่านออกจนอันนี้ได้ เลย มันจะรู้ได้มันก็ต้องอ่านหนังสือ มันก็ต้องอ่านจากตำรา นะ ไม่ใช่พระพุทธเจ้ามันเก่งเท่ากับพระพุทธเจ้าเลยเหรอที่จะตรัสรู้ได้นะ แต่ก็มี ถ้าปฏิบัติแต่ปฏิบัติได้ขนาดนั้นเลยเหรอ มีนะมีหลวงปู่หลวงตาที่ท่านอ่านหนังสือไม่ออก ท่านอ่านหนังสือไม่ออก แต่ท่านก็เอาท่านอยากจะอันนี้เล่าให้ฟัง เป็นแค่น้ำจิตเล่าให้ฟัง เป็นตำนานที่เราสืบต่อกันมาอาตมาจำชื่อหลวงปู่นั่นไม่ได้แล้ว หลวงปู่ท่านไม่ได้แล้ว แต่เป็นครูบาอาจารย์รุ่นก่อนๆท่านอยากท่องปฏิโมกข์ได้แต่ท่านอ่านหนังสือไม่ออก แต่ท่านก็ไปขอเอาหนังสือกับครูบาอาจารย์ ของท่านนะไปยืมหนังสือมาหนังสือปฏิโมกข์เนี่ย แต่ท่านอ่านไม่ออกหรอก พระอาจารย์ก็บอกว่าอ้าวท่านจะเอาไปทำไมท่านอ่านหนังสือไม่ออก จะเอาไปมันจะมีประโยชน์อะไร ท่านก็อยากจะขอมาดูอยากจะอ่านอยากจะท่องปฏิโมกข์ได้ ท่านก็มาจับลูบๆคลำๆมานั่งมาปฏิบัติมาเพ่งมานั่นมานี่ ต่อให้อ่านหนังสือไม่ออกนะประมาณ2 เดือน 3 เดือนบางท่าน ท่องปฏิโมกข์ได้ นี่คือความอัศจรรย์ของจิตของความรับรู้แต่ต้องมันจะเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ ต้องเก่งจริงนะถึงไม่ต้องอาศัยตำรับตำรา แต่หลักๆเลยก็มันก็ เห็นไหมก็เหมือนกับอ่านหนังสือบวกเลขบวกอะไร มึงจะบอกว่าเนี่ยอ่านจากตำรามามันก็ต้องศึกษาจากตำราหรือเปล่าวะ ประมาณนั้น ไหม ไม่ได้จะเก่งไม่ได้เก่งเกินพระพุทธเจ้าแล้ว <laughs> นะไม่ได้ตรัสรู้เองได้ นะ ก็แค่นี้แหละนะสรุป การปฏิบัติธรรมปฏิบัติจิตขัดเกลาจิตเกลาใจปฏิบัตินู่นนี่นั่น ไม่ได้มีแค่ในพระพุทธศาสนาของเรา อย่างเดียว ยังมีศาสนาอื่นๆอีกมากมายลัทธิอื่นๆอีกมากมายในอินเดียนี่เพียบเพียบไปหมด ย่างปาหำมันก็มี <laughs> เอาขี้เอาหยังมาทาตา เอาขี้ เอาเลือด เอาหยังกินเลือดกินหยังมีเบิด มึงสิเอาอีหยัง บูชาไฟ อยู่อินเดียน่ะ กินซากศพ <laughs> กินนั่นกินนี่ ปฏิบัติ เอาเถ้ากระดูกผีมาอาบมาทาโตก็มี การปฏิบัติเพื่อเข้าถึงจิตวิญญาณนะจ๊ะ อาจจะอย่างนั้น มีหลายลัทธิหลายอะไรมาก แต่พระพุทธเจ้าเราไปลองไปศึกษามาหมดแล้วไง ทุกขกิริยาใช่ไหม อดอาหารก็อดมาแล้ว ไม่หลับไม่นอนก็ทำมาแล้ว ทำมาหมดแล้ว พระพุทธองค์ก็ทรงบอกว่าทำมาหมดแล้ว แต่นี่เส้นทางของพระพุทธศาสนานี่คือเส้นทางที่ดีที่สุด คือถูกที่สุด ประเสริฐที่สุด แจ่มแจ้งที่สุด ดับสูญที่สุด ศูนย์ที่สุด ไม่มีอะไรแล้ว ความทุกข์ก็ไม่มี ความโลภโกรธหลงก็ไม่มี หายเกลี้ยง ดับสูญ แตกสลายนะ แค่นี้ ขอเจริญพร